เมื่องานทุกอย่างรวมทั้งภารกิจประจำสัปดาห์เป็นหน้าที่ของหนุ่มๆในบ้าน บูกับเจฟจึงออกมาประกอบโซ่บนฐานโมเดลที่อยู่หน้าบ้าน แต่ปุ๋ยก็ตามออกมายับยั้งการทำงานข้ามขั้นตอนของทั้งสองคนเอาไว้ก่อน
ถ้าสมมติว่าเราจะเข้าก้าวไปติดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมสมมติก้าวไปติดตรงเนี้ยแล้วบางทีเราอาจจะแบบสะดุดเหยียบอะไรอย่างงี้ก็ได้เป็นไปได้ที่เกิดความเสียหาย ถูกไหม สมมติว่าติดด้านข้างอย่างเงี้ยเราจะยืนเราจะอะไรอย่างเงี้ยเห็นเปล่าว่ามันจะลำบากจะได้ไม่ต้องมาระวังอย่างนี้ดีกว่า เนี่ยอะไรอย่างเงี้ย ตามความคิดเห็นของพี่นะ
เดี๋ยวค่อยทำก็ได้บูตัวเองเดี๋ยวอีกแค่ไม่กี่วันเอง
รอก็รอ
มาเดี๋ยวช่วยเก็บ
สุดท้ายเจฟและบูก็เห็นตรงกันกับปุ๋ย จึงช่วยกันเก็บอุปกรณ์กลับเข้าบ้าน โดยมีปุ๋ยกับอุ้มเผลอลงมือช่วย และนั่นหมายถึงการละเมิดภารกิจห้ามผู้หญิงทำงาน
แล้วคุณก็จะต้องเดินเป็ดสองรอบสระว่ายน้ำอย่าลืมว่าเป็ดที่เดินต้องส่งเสียงด้วย
กา
จากการละเมิดภารกิจทำให้ผู้แทนบิ๊กบราเธอร์คนนี้ต้องเดินเป็ดรอบสระน้ำ2 รอบ
ไป กา กาสอง
ก็เลยทำให้เท้าหนูพองไปหน่อยเพราะว่าหนูถอดรองเท้าหนูไม่คิดว่ามันจะร้อนขนาดนั้น ก็ยอมรับในการลงโทษนะคะ
อุ้มตามเข้าไปลงโทษหวานที่ทำไวเลสเสียหายในห้องนอนหญิงโดยให้หวานต้องกักตัวอยู่ในห้องนอนหญิงคนเดียว
หวาน ไม่ระมัดระวังในการไอ้นี่ไวเลส นั่งทับไวเลส
เอาเหรออุ้ยพี่หวาน
ไม่ หนูขอให้พี่หวานอยู่ในนี้ครึ่งชั่วโมงนะ
ได้
โอเคป้าพี่ปุ๋ยป้า
เอาจริงอะเหรอพี่หวานเหรอ
ออกข้างนอก แล้วก็
อยู่คนเดียวเหรอเดี๋ยวให้เขาพูดก่อนเอาพี่หวานเหรอพี่หวานขอโทษ
ไม่เป็นไรแล้วก็พี่ปุ๋ย หนูบอกแล้วว่าห้ามหยิบจับอะไรแม้แต่นิดเดียว
อ๋อพี่มีผมนะ
ไม่
พี่ทำอะไรเอ้าทำอะไร
พี่ปุ๋ยไปช่วยเขานิดหน่อยไปอยู่ห้องผู้ชายครึ่งชั่วโมงเหมือนกัน
อ๋อที่เมื่อกี้พี่กับอุ้มหยิบไอ้นั่นใส่กล่องใช่ไหม
ไปเลยไปเลย
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยเมื่อกี้ไม่จับปิดเวลานี้ยังโดนเลย
จับเวลาครึ่งชั่วโมงให้หน่อยเจฟ
นั่นน่ะสิก็งงอ่ะ
จับเวลาครึ่งชั่วโมงให้หน่อย
เมื่อกี้พี่ออกไปกับอุ้มไงที่เจฟมาเรียกไง
พี่ปุ๋ยแล้วค่ะ
จ้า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 
ส่วนปุ๋ยก็โดนกักตัวอยู่ในห้องนอนชาย โทษฐานที่ละเมิดภารกิจห้ามผู้หญิงทำงาน
ยังไงให้หน้ามีรอยยิ้มอยู่24 ชั่วโมงดี ทำอะไรก็ไม่เห็น ดี ทำอะไร
เมื่อมีโอกาสใช้ความคิดอยู่คนเดียวปุ๋ยถึงกับรำพึงรำพันบ่นน้อยใจกับตัวเองที่หวานตำหนิการชักสีหน้าของเธอยามเมื่อเธอไม่พอใจและจู่ๆปุ๋ยก็ระบายความอัดอั้นใจออกมาเป็นหยาดน้ำตา
ข้างในของคนวัดกันตรงไหนหรอวัดจากสีหน้าและท่าทางหรอ แต่จริงๆแล้วข้างในเขาคิดอะไรมีใครรู้บ้างหรือเปล่าอะ ทำไมต้องคิดกับเราอย่างนั้นเนี่ย ทุกอย่างที่แบบว่า เห็นได้ด้วยตาเปล่าอะเพราะจริงๆแล้วไม่มีใครสามารถเข้าไปในใจของอีกคนหนึ่งได้ตลอดเวลาหรอก เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าวิเคราะห์ อย่าคิดว่าเราเข้าใจเขาแล้วบางทีที่สิ่งที่เราคิดว่าเราเข้าใจเขาอะอาจจะผิดก็ได้
คนจะทำดีโดนคนมาว่าว่าเสแสร้งคนจะทำดีโดนคนมาว่าว่าตอแหลคนจะทำดีโดนคนมาว่าว่า หวังอะไรหรือเปล่า คนบางคนหมดกำลังใจได้ถ้าสมมติด่วนตัดสินใจไปก่อนเนี่ยบางทีมันเป็นการฆ่ากันเลยนะ
อุ้มเข้ามายุติบทลงโทษของปุ๋ยเมื่อครบกำหนดเวลา
หมดยัง
เมื่อกี้ขอโทษด้วยที่ดุมันได้นี่ เจ็บว่ะ เมื่อกี้หนูก็ผิดแหละที่ว่า ช่วยกันใช่ไหมหนูก็ลืมไปเหมือนกัน โอเคไม่มีอะไรนะคะ มันทีนี้ถ้าใครทำผิดหนูก็ต้องทำโทษเลยเพราะว่ามันเป็นภารกิจของหนู เจ็บเท้ามากเนี่ยพองไปหมดเลยอ่ะพองเลยอ่ะเดินไม่ได้
ไปโดนอะไรมา ไปโดนอะไรมา
ก็ไปโดนทำโทษนั่นแหละ
โดนทำโทษอะไร
เมื่อกี้นี่โดนทำโทษ
อ๋อเฮ้ย
ไป
เดี๋ยวออกไปแป๊บนึง สู้ไหมสู้นะ สู้อยากอยู่ที่นี่ต่อด้วย อยากทำกิจกรรมอยากทำภารกิจ อยากพิสูจน์ตัวเอง
หลังปลอบใจตัวเองเสร็จจนมีแรงและกำลังใจขึ้นมาอีกครั้งปุ๋ยจึงจัดเตรียมให้เรียบร้อยตามที่อุ้มบอกและนั่นก็กลายเป็นความผิดซ้ำสองของเธอเพราะเธอได้ละเมิดภารกิจห้ามผู้หญิงทำงาน
อุ้มพึ่งใครพี่
หนูผิดเอง
ได้ยินเสียงแล้วพี่
เอา
อะ
ลุกนั่ง20 รอบปฏิบัติอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ยังไงนะ 5
1
6
2
7
3
8
4
9
5
10ดีค่ะ ดีสนุกดี หลังจากร้องไห้แล้ว หลังจากหลาย ๆ เรื่องแล้วคือเป็นคนอย่างนี้แหละร้องไห้เสร็จก็ ลืมอะไรได้ง่าย ๆ แล้วก็ตั้งต้นใหม่พอมีอะไรเข้ามากระทบกระเทือนจิตใจอีกก็โฮ บ่นไปบ่นมาบ่นมาเสร็จก็หัวเราะหัวเราะเสร็จหลับเสร็จก็ลืมตื่นมา มีอะไรก็มากระทบจิตใจอีกก็ขี้ยาร้องไห้ แต่ก็เสร็จแล้วก็ไม่มีอะไร แต่เขาบอกว่าเรื่องเดียวที่เสียใจมากๆคือ การที่โดนคนอื่นวิเคราะห์เราทั้งที่เขาไม่รู้ว่าจิตใจเราเป็นยังไง เรื่องเดียวที่ เป็นสิ่งที่เราบอบบางมากๆค่ะ
สนับสนุนโดย Mazda บริษัทฟินันซ่าประกันชีวิตจำกัด
สืบเนื่องจากคุณอุ้มในฐานะผู้แทนบีบี ไม่สามารถแสดงออกถึงภาวะความเป็นผู้นำบิ๊กบราเดอร์ จึงประกาศถอดถอนคุณอุ้มออกจากตำแหน่งผู้แทนบีบี
ความเปลี่ยนแปลงจะต้องเกิดขึ้นอย่างชัดเจน ต้องมีการลงโทษ
เล่นเกมชีวิตของจริงใช่นิยาย